นัยยะหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่มีความน่ารักแล้วก็มีความน่าค้นหาในตัวนะคะ ความน่ารักของคุณก็คือคุณมีหลายบุคลิกก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีหลายบุคลิกในตัวตนของตัวเองก็ได้นะคะ เป็นได้หลายอย่างเนาะ คุณมีกี่คนกันแน่เนี่ย ในตัวเดียว ในตัวเดียว ในคนคนเดียว โอเค อ่ะ สุดท้ายแล้วจ้า ลิลลี่ เอ้ย present คุณเป็นคนที่ you live in the moment and are able to bring from the energy of love in your current circumstance หรือเปล่าเนี่ย ใส่ โอ้ คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มี energy ของการ present หรือว่าแชร์เรื่องราวในชีวิตนะคะ เกี่ยวกับความรักนะ ได้เป็นอย่างดี ทำให้ผู้คนเขา คุณอาจจะมีประสบการณ์ในด้านความรักหรือเปล่า แล้วก็แชร์ไปนะคะ แล้วทำให้คนอื่นเขาแก้ปัญหาในด้านความรักได้เป็นอย่างดี ก็เป็นไปได้ แล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นการให้ที่น่ารักนะ present นะ P R E S E N T ข้อเสนอนำเสนอปะ ปัจจุบัน อ้าว โทษทีค่ะ อันนี้ present ค่ะ อ่าน present ได้ไงวะ ขออภัย บอกแล้ว คุณเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันนะ จะไม่คิดเศร้าสร้อยกับอดีตหรือ past ที่ผ่านมานะคะ <laughs> คนละเวอร์ชันกับเมื่อกี้เลยใช่ไหม ตลกหมอ คือหมออะไรเนี่ย แหม บอกแล้วไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ เออ sorry sorry <laughs> sorry อาหมวย คุณเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันนะคะ จะไม่ไปยึดติดกับอดีต แล้วมันทำให้เป็นโมเมนต์ที่คนที่อยู่กับปัจจุบันนะ มันดูมีพลังนะคะในตัวเอง แล้วก็มันดูเป็นคนที่ อ่ะ โอเคนะคะ คนที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันจะทำให้เหมือนเราไปคุยกับเพื่อนสักคนหนึ่งอะที่คุณจะรู้สึกเบื่อนะ ถ้าเกิดเราไปนั่งคุยกับเขาแล้วเขาพูดถึงแต่เรื่องราวในอดีตนะคะ ซึ่งโค้ชเคยเป็นนะคะ ก่อนที่จะมาเลิกยึดติดกับอดีต ก็คือเราก็คือเป็นคนที่ ยึดติดกับอดีตมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงพูดได้ว่าเต็มปากว่าการไปนั่งพูดหรือมโนถึงเรื่องในอดีตมันไม่ได้ให้ หรือให้ทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นเลยนะคะ เราต้องไปข้างหน้านะคะ move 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 นะคะ movement ให้ได้นะคะ ทุกๆอย่างในชีวิตเราคือปัจจุบันนะคะ แล้วเราอยากรู้อนาคตเราก็คือทำปัจจุบันนะคะ เราถึงจะรู้อนาคต แต่ถ้าเกิดเราอยากรู้อดีตเราก็แค่หันหลังกลับไปมองว่าอดีตเราทำอะไรขึ้น แต่เราไม่ต้องถึงกับว่าเก็บมันมาอยู่กับปัจจุบันกับเรานะคะ เข้าใจไหม <laughs> เก็ตเนาะเออ เมื่อกี้ต้องขออภัยอย่างแรง present กับ present โอ้ย คือขำตัวเองมาก ๆ นะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะสำหรับ pick a card วันนี้แบบอึดๆ ทนๆ แบบร้อนมากนะคะ เราจะลงไปข้างล่างกันแล้วไหมนะคะ อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ ข้างบนร้อนจริง ๆ หรือไม่ก็ต้องเปิดห้องสักนิดหนึ่งนะคะ เนาะประมาณนี้ค่ะ อยู่ไม่ได้ค่ะ ร้อน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ See you.